ตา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 ตื่นมาคุยตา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 
ขอต้อนรับพี่กิฟซี่และพี่จ๊ะจ๋าครับผม
เย้ มาแล้ว
แจ็คแจ็คแจ็คไปไหน
สวัสดีครับมาเลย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 
หุ่นซะหน่อยเออ
เก่งๆเลยเช้านี้
คือตอนแรกว่าจะยืนเต้นยืนโพสซะหน่อย
แต่
พอแจ็คไปรับก็ไม่พอไม่ต้องเต้นแล้ว
ออกไปออกไปแหมอยากอยู่ใกล้เขาเลย
เต้นเพลงรอดอได้ไหมจ๊ะ
ร้องยังไงร้องไงนะ
อะไรนะ
ไอ้เนี่ย
โอ้ยอย่าร้องเลยร้องได้อย่างนี้อย่าร้อง
นะเขาเปิดตัวกันแล้วตอนนี้นะครับคุณจิ๊บกับน้องจ๊ะจ๋านะฮะ
ยังค่ะ
อ๋อยังเหรอฮะอ๋อยัง
ไม่แต่ถามพี่จ๊ะจ๋าก่อนเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
อันนี้ถามแรงนิดนึงนะฮะ
เดี๋ยวกิฟซี่ตอบให้
ไม่เขาบอกว่าพี่จ๊ะจ๋าเนี่ยเป็นมือที่3เนี่ยข่าวเขาว่ากันว่านะครับผมเป็นมือที่3เยอะมากเลยรู้สึกไงพี่ตอนนี้
มันเป็นข่าวเนาะมันเป็นข่าวค่ะ
ความจริงเป็นยังไงคะ
ความจริงคือเสน่ห์แรงมาก
ชอบที่ตอบชอบที่ตอบ
นี่นะผมไม่เข้าใจสื่อที่ชอบแควะแควะเคาะอะไรแบบว่า
ใช่สื่อรายการเช้าๆเนี่ยชอบมีคำถามแรงๆเนี่ย
ทีมงานวู้ดดี้อ่านจากเน็ตอย่างเดียว แล้วก็เอาจั่วมา
ใช่
จริงๆมีแค่2มือนะไม่ใช่มือที่สาม
แล้วทำไม ต้องพี่กิฟซี่ต้องโดนด้วยอ่ะเรื่องอะไรทำไมอ่ะโดนด้วยเหรอว่ามือที่สามตอบเขาไปสิ
มัน ก็มีข่าวบ้างแบบบางทีอะไรเงี้ยไม่จริงค่ะ
ก็สวยอะค่ะช่วยไม่ได้จริง
เคยไปเดทกับเขาครั้ง
ใครใคร
นี่จริงเหรอกับกิฟซี่เหรอ
อ๋อเดี๋ยวนะเพิ่งรู้ว่าเรามีตื่นมาคุยนิวส์กลับไปนิดนึง ผมเพิ่งรู้ว่าผมเปิดสำนักข่าวเองกลับไปสิกลับไปนี่ เราเพิ่งวันนี้ฉบับแรกเหรอครับ
ฉบับแรก
อะไรนะ
ฉบับ
มาหลายฉบับแล้ว
เจ้าของรายการยังไม่รู้เลย
คุณอยากรู้เรื่องหุ่นเขาอยากรู้เรื่องหุ่นเขาเขาหุ่นดีมากเลยคุณยังไงดี
ใช่คุยเรื่องหุ่นอาจ้าจ๋าก่อนละกัน
คือเจ้าจ๋าเองไม่ใช่คนหุ่นดีมาแต่ไหนแต่ไร
ใช่คือจ้าจ๋าจะอวบนิดนึงมีแก้ม
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้
ไม่ใช่คนที่แบบเกิดมาแล้วแบบ perfect ตื่นมาแล้วสวยเลยไม่ใช่
นั่นผู้หญิงคนนั้นใครอ่ะคุณผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
ใครก็ไม่รู้ลืมไปเถอะลืมไปเถอะคือเป็นคนที่มีแก้มแล้วมีเนื้อแล้วเป็นคนแบบชอบกินจุกจิกอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้รูปนี้
เรื่องมันเป็นอย่างนั้น
รูปนี้ยังมีอยู่นะครับ
มีแก้มอยู่เลย
รีบผ่านไปเร็วๆได้
แล้วจ้าจ๋าได้เคยทำโบท็อกซ์ดูดไขมันอะไรอย่างงี้บ้าง
เคยบ้างสมัยแบบเป็นช่วงๆนานๆอันนี้ถ้าพูดตรงๆนะคะเคยอยู่แล้วทุกคนเคยสำหรับต้องดูแลตัวเองแต่ว่าคนพบเคล็ดลับจากกิฟซี่
ครับ
ว่าต่อไปเนี้ยไอ้พวกนั้นเนี่ยเราไม่ต้องใส่สารลงไปในร่างกายเราอีกแล้ว
ค่ะ
พี่กิฟไม่เพราะว่าพี่กิฟเนี่ยเป็นคนที่ตัวเล็กหุ่นดี แต่เขากินเก่งมากใช่ปะ
กิฟจะมีจังหวะที่แบบชีวิตแบบอยู่ดีๆผอมมากแล้วก็อยู่ดีๆอ้วนเลย
ไม่เคยเห็นภาพอ้วน
มีแต่ว่าจะไม่นานจะไม่นานก็จะแบบดูแลอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือกิฟก็จะแบบค้นพบผลิตภัณฑ์แกโลนะคะก็คือแบบพอทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็คือมันก็จะแบบว่าคือมันจะคอยแบบดักจับไขมันของเราทันนี้คือ
ครับ
มันก็จะแบบไม่อ้วนขึ้นแล้วก็จะทำแบบเอาไขมันเก่าออกมาด้วยทันนี้ก็คือ
คือ burn ออก
ใช่ มันก็คือเหมือนแบบดักจับไขมันออกมาทันนี้ก็คือเหมือนกับว่าน้ำหนักก็ไม่เพิ่มแล้วมันก็เหมือนลดลงด้วยสัดส่วนมันก็กระชับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นคนที่ตัวเล็กแล้วก็หุ่นอย่างเงี้ยหุ่นดีอย่างเงี้ยตลอด
คือตอนแรกเนี่ยเจ้าจ๋าคิดว่าพอกิฟซี่เป็นคนตัวเล็กอยู่แล้ว
ตอนแรกเราคิดว่าก็ตัวเล็ก
เธอตัวเล็กอยู่แล้วเธอก็ไม่อ้วนสิอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ จริง ๆ เพิ่งรู้ว่ากิฟซี่เป็นคนแบบมีเขาเรียกว่าไขมันตามส่วนต่างๆ ถ้าไม่ดูแลก็จะมาเหมือนกัน
จริงๆโตแล้วมันก็เนาะมันก็ต้องมีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะแบบพยายามให้มีเวลาตรงนั้นน้อยสุดแล้วก็พอดีเราค้นพบผลิตภัณฑ์ที่ดี
เดียวกัน
ดี
แล้วเราก็
แล้วทานยังไงอะคะ
จริงๆก็คือง่าย ๆเลยค่ะ คือทานแบบว่าคือก่อนมื้ออาหารใช่ไหมคะหรือถ้าเราแบบเหมือนกับว่าไม่มีเวลาจะทานทุกมื้ออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราอาจจะทานมื้อที่หนักจริง ๆ อย่างเงี้ยก่อนก็ได้ แต่ว่าอย่างกิฟก็จะเหมือนทานทุกแบบทุกมื้ออาหารอย่างเงี้ยค่ะสามเวลาก็คือหรือบางทีถ้าเราทานเยอะกว่านั้นก็แล้วแต่ เพราะว่า <laughs> บางวันก็อาจจะกินเพราะกิ๊บเป็นคนกินเยอะมากกิ๊บเป็นคนกินไม่เอางี้ไม่คุมอะค่ะ ก็คือเป็นคนกินแบบเต็มที่เลย
กินตามใจเลยอะ
ใช่
พี่กิฟหนูอยากรู้ว่าก่อนพี่จะมากินอันเนี้ยพี่เคยลองกินอันอื่นมาปะ
จริง ๆ ก็ลองมาบ้างอะนะคะสองสามผลิตภัณฑ์เนี่ย
แล้วมันเป็นยังไงคะ
มันก็จะแบบว่าคือจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้ามันผสมสารลดน้ำหนักเนี่ยมันจะแบบที่เห็นชัดๆเลยคือมันจะมีอาการเหมือนกับคอแห้งหิวน้ำแล้วก็จะ
มันจะรู้สึกได้
รู้สึกแบบ แล้วบางทีจะเหมือน
ไม่แล้ว
นอนไม่หลับอะไรเงี้ยใจเต้นแรง
เสียงคอแห้งเหรอ
แบบ
คือเสียงคอแห้งไง
มันจะมีอย่างนั้นนะคะแต่พอดีผลิตภัณฑ์แกโลเนี่ยพอได้มาลองแล้วเนี่ยคือไม่มีอาการเหล่านั้นค่ะ
ผลข้างเคียงมีไหม
ไม่มีเลยปกติมันจะมีอาการแบบมึนๆมีอะไรอย่างงี้ค่ะอันนี้ก็จะแบบไม่มีเลย
บางคนกินแล้วหลอนก็มีนะ แต่ว่าถ้าแบบดีๆอ่ะจะไม่เป็น
อันนี้คือ
มีโยโย่ไหมโยโย่
ไม่มีค่ะเพราะมันจะมีจังหวะที่หยุดกินไปก็ไม่มี
คือมันไม่มีสารลดน้ำหนัก อันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ไม่มีสารลดน้ำหนัก
บางคนก็จะคิดว่าคือยาลดน้ำหนักอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่มันมีสารลดน้ำหนักเนี่ยมันมีเสี่ยงต่อการจะโยโย่ได้ง่ายแต่พอตัวแกโลตัวเนี้ยค่ะ
ครับ
มันเป็นเหมือนกับอาหารเสริมที่มันไม่มีสารลดน้ำหนัก แต่มันไปช่วยดักจับไขมันอย่างที่กิ๊บบอกนะคะแล้วก็มันก็มีผลส้มแขกมะขามป้อมสาหร่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้กระบวนการในร่างกายเนี่ยถูกปรับ
ครับ
แล้วทีเนี้ยเรื่องของ yoyo effect อาการปวดหัวมึนหัวมันก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรา
ค่ะ
ซึ่งบางอาหารบางตัวเนี่ยลืมกินก็จะโยโย่มันทีที่แบบว่า3มื้อต้องทาน แต่ตัวเนี้ยคือสมมติว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องทาน3มื้อก็ได้ ทานมื้อใหญ่ๆ อย่างมื้อเย็นเนี่ยก่อนมื้อเย็นสัก15 นาทีแค่มื้อเดียว
จะกินปะ
ก็ได้
เดี๋ยวลอง
รับประทานวันละ1แคปซูลหลังอาหารวันละ1ครั้ง
ไม่หนูอยากรู้ว่าพอรับประทานไปแล้ว หลังจากที่พี่รับประทานไปอ่ะผลที่เกิดขึ้นที่เรารู้สึกได้เลยคืออะไร
ก็
เอาของพี่กิฟก่อน
ค่ะ
ก็คือแบบว่าเวลาเราก็จะถ่ายถ่ายนะคะว่ามันก็จะเหมือนแบบเหมือนไปดักจับไขมันมันก็จะมีน้ำมันออกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มาบ้าง
อือหือ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าทานเท่าไหร่ก็แบบไม่ได้แบบอ้วนไปกว่านี้แล้วก็ burn ออกถูกไหม
ใช่ก็คือเหมือนกับว่าจริงๆคือกิ๊บเป็นคนผอมแต่ว่ากิ๊บก็มีคอเลสเตอรอลค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็มีเซลลูไลท์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เพราะด้วยความที่แบบไม่ระวังการทานเพราะตัวเล็กอย่างนี้ใช่ไหม
บางครั้ง มันจะเหมือนกับว่าเรา มีปัญหาแบบคือคนอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นมามันจะมีจังหวะที่อ้วนขึ้นอยู่ดีๆก็แบบอ้วนขึ้นอะไรเงี้ย
อวบขึ้น
โทษ
ไม่
ก็แบบ
นะฮะโทษนะฮะขอดูหุ่นนิดนึงเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
ถึงกับอ้วนหรอก นะ
<coughs> โพสนิดนึงฮะ
ว่า
เนี่ยหุ่นเขาตัวเล็กแล้วก็ดูดีมากเลยพี่
ไม่แต่เขาเป็นคนที่
มันมีจังหวะที่มากกว่านี้แบบ 5-6 โลมี
ทำไมต้องเดินออกไปพูดตรงนั้นจ๊ะ
แบบอวบขึ้นหน่อย
ผมชอบหุ่นเขาพี่
โอ้ต้อง
ไปดู
อยากมาดู
ลงทุนมาก
ใกล้ๆอย่างนี้
อ้าวไหนบอกไม่ชอบเตี้ยๆไง
เอาล่ะเอาล่ะตื่นมาคุยโปรโมชั่นตื่นมาคุยโปรโมชั่นมาแล้ว
เอามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมีป้ายด้วยเอาแล้วเอาแล้ว
ชอบที่มีป้ายด้วย
นี่เดี๋ยวนี้เรามีป้ายแล้วครับ
เต็มที่
ไม่
TMK Shopping ครับมาแล้ว TMK Shopping วันนี้ซูมเข้ามาซูมเข้ามาหน่อยนี่
ไม่เพราะคนชอบบอกว่า
นี่เราได้ แรงบันดาลใจกับช้อปปิ้งกันหน่อยมา นี่เลยดู
เหมือนไกด์พาทัวร์พี่
อ่านซิแจ็คอ่านซิ
หนึ่งกล่องราคาปกติ 3,660 บาทเหลือเพียง 2,490 บาทด่วน
ได้สองกล่องสองกล่อง
ด่วนนะด่วน
เพียง 30 สายแรกนะคะ
สองกล่องนะแกโลสอง
แกโลหนึ่งกล่องฟรีหนึ่งกล่อง
ใช่ก็เท่ากับได้สองกล่องถูกไหม
ได้2 กล่อง
มี
ซื้อหนึ่ง
สองกล่องฟรีหนึ่งกล่องเล็กอ๋
เพิ่มอีกได้แถมอีก 1 กล่องเล็กด้วย
อ
อ๋อ
คือซื้อ 2กล่องเนี่ยปกติราคา
โอเค
3,660 บาทใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
วันนี้เนี่ยพิเศษ30สายแรกจะเป็น 2,490 บาทแถมอีก1กล่องเล็ก
เลิศเลิศเลิศ
ทานได้นานแค่ไหนคะถ้าอย่างนี้ประมาณ 2 เดือน
ก็ 1กล่องมี30เม็ดคือถ้ากินวันละเม็ดก็
ครับ
มันขึ้นอยู่กับความแบบ
1 เดือน แต่
มื้อหนักที่เราทาน
ว่าปัญหาขนาดไหนถ้า
อย่างแจ็คเนี่ยพี่ให้เลย5กล่อง
โอ้จริงเหรอ
กินเลย
เดี๋ยวก่อนที่เขาบอกว่าเขาบอกเจ้าของคืนเงินนี่คืออะไร
คือถ้ากินแล้วไม่ได้ผลเหรอ
เขา แรกๆเนี่ยถ้าไม่ได้ผลคืนเงินคือตอนแรกจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าจ๊ะจ๋าไม่กล้าเพราะว่าไม่ได้หาข้อมูลแต่พอได้เจอข้อมูลมันว่ามันข้อมูลมันดีนะแต่
ครับ
ค่ะ
มันก็ไม่รู้มันจะใช้ได้ผลกับเราหรือเปล่า
ครับ
เจ้าของบอกแล้วแต่ว่าถ้าคุณจ๋ากินแล้วไม่แซ่บหุ่นไม่ดีไม่ผอมลงผมคืนเงิน
แต่พี่จ๊ะจ๋าหุ่นดีขึ้นจริงๆ
รับประกันเลยนะรับประกันเลยนะ
อย่างพี่กิฟหนูติดตาว่าเขาหุ่นดีอยู่แล้วแต่พี่จ๊ะจ๋าก่อนหน้านี้หนูเห็นแบบจะอวบๆจะ
นี่กล่องเล็ก ครับ
มีช่วงอวบ
แบบไม่ใช่แบบนี้
แล้ว
ใช่ช่วงอวบ
เออนี้คือผอมไปเลย
เรามาบอกหมายเลขดีกว่านะคะโทรที่
เบอร์ดีกว่าเบอร์เอา
ใช่ค่ะ
1577 หรือ 022900999 ค่ะ
ค่ะ
โทรเลย
เป็นไงคะหัวใจ ยังว่างไหมคะ
นี่รายการเรายังไม่หมดเวลาเหรอ
ยังไม่หมด
ยังครับ
ทำไมมันยาวจังอะ
เราต้องถามเรื่องอะไรที่เราอยากรู้กัน
เราจะแกะกล่องเขาจะให้แกะกล่องแกะกล่องไหนแกะกล่องนี่เลย
มาเรามากินกันเลยดีกว่าตอนนี้เงี้ยเหรอ
แกะให้ดูหน่อยนี่
นี่
เริ่มนี่
แต่รู้เลยว่า
พี่วูดดี้
นี่เลย
เพราะว่าหุ่นแซ่บขนาดนี้เลยหัวใจไม่ว่างสักคนนี่อย่างนี้เอาป้ายมา
ป้ายมาป้าย ด้วย
นี่
ด้วยป้ายป้าย
ป้ายถือเลยเอาเลย
ขึ้นมาป้ายขึ้นมาด้วย
หนูต้องชูป้ายไหม
เดินเลยครับเดินแล้วครับเอาแล้วนะครับนี่
เดิน เหมือนพริตตี้ป่ะเหมือนพริตตี้ป่ะไทย
เหมือนพริตตี้ตามค่ายมวยเวลาพักเบรกอะ
แหม
อุ้ยแต่ว่าเขาแขน
เฉียบขาด
คือจะ
เยอะอะ
เฉียบขาด
บอกว่าในสคริปต์ไม่มีให้ผมถามอะไรเลยเขาบอกว่าให้แค่ ล่นใหญ่ตอนท้ายกับแผ่นป้ายอย่างเดียว หน้าที่เราก็จบแล้ว
เป็นเรื่องของผู้หญิงไงอ่ะย้ำเบอร์อีกทีนะคะ 022900999 หรือโทร 1577 นะคะ
ค่ะ
อยากหุ่นแซ่บหุ่นดีอย่างสองสาวนี้ จริงๆเนาะ
ให้ฝากหน่อยดีกว่าถึงผู้หญิง หรือผู้ชายก็ได้ในเรื่องการดูแลตัวเอง
ค่ะพี่กิฟ
ซี่ค่ะ
ค่ะก็ จริงๆนะคะก็คือ ต้องไม่มองข้ามสุขภาพค่ะ จริงๆแล้วคือเราไม่สามารถที่จะดูได้จากแค่ภายนอกด้วยบางครั้ง
ค่ะ
หรือบางครั้งแบบอย่างกิ๊บเป็นคนแบบดูผอม แต่ก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคือแบบจะแบบบางทีก็แบบเราก็ทานเยอะ เราก็มีคอเลสเตอรอลสูงบ้างมีอะไรบ้าง มีไขมันมีอะไร ก็คือต้องดูแลตัวเองแบบอย่าประมาทค่ะ
นะคะ
จ๊ะจ๋า
ก็ บอกถึงผู้หญิง
รัก
บอกทุกคนค่ะผู้หญิงเราต้องอย่าหยุดสวย เราสวยจากทั้งภายในแล้วนะคะ ภายนอกก็ต้องดูแลตัวเอง ยิ่งพออายุมากขึ้นเนี่ย เวลาเราควบคุมอาหารควบคุมน้ำหนักต้องออกกำลังกายด้วยให้ fit and firm ด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่จิ๊บครับ
สรุปเป็นแฟนกันยัง
โอ๊ยเบรกจะหมดเวลาแล้วเนี่ย
เขาดูใจกันอยู่ ดูใจกันมา10 ปีแล้ว
หนูว่านะคะมีงานบุญมาบอกกันด้วยใช่ไหม
เขาดูใจกันมา10 ปีแล้ว
ไม่แต่หนูว่าสองคนนี้แซบอย่างนี้ไม่ต้องมีแฟนหรอก สวยๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
คือในฝันผมนะ
ดีกว่า
ฝันผมคือเราอยากให้รายการเรามานั่งสัมภาษณ์คู่ แล้วร้อยเขาเปิดตัวก่อนใช่ไหมกิฟต์
ได้
เมื่อไหร่เขาจะเปิดตัว
พี่กิ๊ฟว่าไง
เนี่ยดีนะ เราต้องดูแลตัวเอง
สงสารแขกเราเหลือเกินวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตื่นมาคุย